5 วิตามินบำรุงผิวที่น่าจับตามองในปี 2022 วันนี้นะคะเพิ่งได้รวบรวม 5 วิตามินที่มีงานวิจัยว่าช่วยดูแลเรื่องผิวได้จริง และทุกตัวเห็นผลจริง มีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ ตัวแรกค่ะ Pycnogenol หรือสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส และมีงานวิจัยรับรองว่าช่วยเรื่องผิวได้จริงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการลดเม็ดสีนะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องเม็ดสี ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำจากพวกรอยดำสิว พวกนี้ก็ช่วยได้ค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถช่วยป้องกันอันตรายจากแสงแดดได้ค่ะ มีงานวิจัยว่าในคนที่ทาน Pycnogenol นะคะ พอไปตากแดดเทียบกับคนที่ไม่ได้ทานค่ะ ผิวสามารถทนต่อแดดได้มากขึ้น มีอาการแสบแดงไหม้ได้น้อยลงกว่าคนที่ไม่ได้ทานค่ะ และที่สำคัญค่ะ สารสกัดจาก Pycnogenol สามารถลดการอักเสบของผิวได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่มีการผิวอักเสบ ผิวระคายเคือง หรือว่าคนที่เป็นฝ้าจากการระคายเคืองหรือการอักเสบก็สามารถช่วยได้ค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ Apple Phenol หรือสารสกัดจากเปลือกแอปเปิลเขียวนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีงานวิจัยเลยค่ะ ว่าตัวนี้สามารถป้องกันอันตรายจากแสงแดดได้ดีค่ะ ไม่ต่างจากตัว Pycnogenol เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีงานวิจัยเทียบกันค่ะ ว่าในคนที่ทาน Apple Phenol เทียบกับคนที่ไม่ได้ทานแล้วให้ไปตากแดดค่ะ ปรากฏว่าคนที่ทาน Apple Phenol นะคะ ผิวสามารถทนแดดได้มากกว่าค่ะ แดงนะคะ ไม่แสบหรือว่าดำคล้ำน้อยกว่าค่ะ หรือใครที่ดำคล้ำแล้วนะคะ ก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่าค่ะ ตัวที่ 3 ค่ะ Alpha Lipoic Acid หรือตัว ALA นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็มีมานานแล้วนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ทั้งภายในเซลล์และนอกเซลล์ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ สารตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่สามารถรีไซเคิลสารหลาย ๆ ตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวกลูตาไทโอน วิตามินซี หรือว่าวิตามิน E ค่ะทำให้เราทานตัวนี้แล้วสามารถนำตัวกลูตาไทโอน วิตามินซี และวิตามิน E ที่มีในร่างกายเราวนกลับมาใช้ซ้ำไปซ้ำมาได้นั่นเองค่ะ ตัวที่ 4 ค่ะโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ หลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ มีงานวิจัยว่าช่วยเรื่องผิวได้จริงนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดรอยเหี่ยวย่นได้ค่ะ โดยเจ้าสารตัวนี้นะคะ เป็นสารที่ให้สาร antioxidant กับไมโตคอนเดรีย หรือว่าโรงงานผลิต energy ให้กับร่างกายเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้นอกจากจะได้ประโยชน์เรื่องผิวแล้วนะคะ ยังได้ประโยชน์เรื่องสุขภาพแบบเต็มๆเน้นๆเลยค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่ 5 astaxanthin ค่ะ หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ สารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มาแรงมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ สามารถต้านอนุมูลอิสระและป้องกันอันตรายจากแสงแดดได้ทุกเซลล์ในร่างกายค่ะ โดยเฉพาะที่จอประสาทตานะคะ เล่นคอมโดนแดดแรงๆนะคะ เราสามารถทากันแดดได้ทั้งตัว แต่ไม่สามารถทากันแดดที่ตาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัว astaxanthin ค่ะ ก็นอกจากจะบำรุงผิว ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดรอยเหี่ยวย่น ผิวขาวกระจ่างใสแล้วนะคะ ยังช่วยป้องกันอันตรายแสงแดดที่ดวงตาเราได้ด้วยค่ะ และนี่ค่ะคือ 5 วิตามินบำรุงผิวที่น่าจับตามองสำหรับปี 2022 ค่ะ ใครหาวิตามินที่สำหรับบำรุงผิวอยู่นะคะ ก็มองหาว่ามีสารสกัดเหล่านี้อยู่ในวิตามินเหล่านั้นหรือเปล่าค่ะ ถ้ามีแล้วก็รีบคว้าไว้เลยล่ะค่ะ ผิวสวยรออยู่ค่ะ